สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel สำหรับในรอบนี้เราก็จะมาพยากรณ์ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต รับรองว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ มีดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวการงานและเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีธนู โดยดาวพระพุธโคจรเป็นประ และมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาอุปสรรค และเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนู โคจรได้ตำแหน่งมหาจักร โดยดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ทั้งสองดวงนี้ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาวาจาเป็นทรัพย์ และมีดาวพระอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ด้วย โดยดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นี้ได้คู่สมพลคือเสริมอำนาจเสริมพลังที่ดีเด่น ดาวทั้งสามดวงนี้โคจรอยู่ในจุดเกิดของชาวลัคนาราศีธนูที่ภพตนุ ตนุแปลว่าตัวตนของท่าน ดาวทั้งสามดวงนี้ได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยด้วยคือเอกนระเกณฑ์ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงความสำเร็จจากสิ่งที่ท่านคิดและลงมือทำด้วย ซึ่งท่านจะต้องตั้งรับในเรื่องการงานและเรื่องความเป็นอยู่ของครอบครัวด้วย โดยตัวท่านก็จะคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องฐานะความเป็นอยู่ ความมั่นคงในชีวิตของท่าน ทำให้ท่านมีพละกำลังในการคิด การสร้างสรรค์ การลงมือทำ ในการสร้างเนื้อสร้างตัวที่มีความมุ่งมั่น และเป็นสิ่งที่ดีด้วย ประกอบกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวพระพฤหัสบดี โคจรอยู่ในภพพันธุด้วย ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และตำแหน่งประทุมเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีธนูดาว ดาวที่กล่าวมานี้ได้เกื้อกูลดวงชะตาของท่านหลายดวง ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะได้รับความนิยมชมชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับความเกื้อกูลจากคนรอบข้างหรือสังคมของท่าน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆ หรือได้ร่วมงานสังคม ทำให้ท่านพบเจอกับช่องทางการหารายได้ที่ดีด้วย นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ก็ขอให้ท่านไขว่คว้าโอกาสที่ดีเหล่านี้ไว้ ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ สภาวะทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูถือว่ายังดีอยู่ แต่อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้าง บางท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าการขาย ท่านอาจจะเจอลูกค้าที่จะซื้อสินค้ากับท่านแต่ค่อนข้างเรื่องมากจู้จี้จุกจิกแต่สุดท้ายแล้วลูกค้าก็จะซื้อสินค้ากับท่านอย่างแน่นอน ก็ขอให้ท่านอดทน และข่าวดีคือ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีธนู คือดาวพระเสาร์ได้โคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความมั่นคง ทำให้ชาวลัคนาราศีธนู ที่ลงทุนอะไรไปแล้ว ก็จะเริ่มมีกำไรเข้ามา ให้ชาวลัคนาราศีธนูได้ชื่นใจ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนระยะยาว เช่น ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรด้วย ก็จะส่งผลทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดี แต่อาจจะต้องแบบ ค่อยเป็นค่อยไป มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ทางด้านพนักงานเงินเดือนหรือท่านที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้ว คงไม่ส่งผลกระทบอะไรทางด้านการเงินมากนัก ส่วนท่านใดที่ทำงานเป็นนายหน้าตัวแทนเป็นเซลล์ รายได้ช่วงนี้ของท่านจะค่อนข้างเข้ามาได้ดี บางท่านมีเกณฑ์ที่จะทำได้ทะลุเป้าได้รับค่าคอมมิชชั่น หรือบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ปรับเงินเดือนด้วยและยิ่งดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ ก็จะทำให้ท่านที่มีอาชีพที่ต้องใช้คำพูด จะหาเงินได้ค่อนข้างดีและมีความคล่องตัวด้วยไม่ว่าท่านจะพูดอะไรก็จะมีคนเชื่อถือและรับฟังท่านด้วย ก็ขอให้ท่านใช้คำพูดในทางที่สร้างสรรค์ก่อให้เกิดประโยชน์ ประกอบกับดาวพระศุกร์คือดาวโชคลาภของท่าน โคจรทับจุดของท่านแบบนี้ทำให้ท่านจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างแน่นอน หรือท่านอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตด้วย จะทำอะไรก็สำเร็จได้ไม่ยาก บางท่านจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยของท่านยวดยานพาหนะ หรือผู้ใหญ่จะให้โชคก็อาจจะเป็นไปได้ ทางด้านรายจ่ายของชาวลัคนาราศีธนู ก็คงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน เช่น ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าประกัน ค่าบัตรเครดิตต่างๆ หรือบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของท่านด้วย หรือบางท่านอาจจะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะเข้ามาหยิบยืมเงินของท่าน ก็ขอให้ท่านช่วยได้เท่าที่ท่านสามารถช่วยได้ตามกำลังของท่าน และในช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์โคจรมาทับ จุดของท่าน ท่านก็จะมีสภาวะที่มีอารมณ์ร้อน ทำอะไรค่อนข้างใจร้อนตรงจุดนี้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังไว้ด้วย อย่าทำอะไรที่รวดเร็วเกินไป ให้คิดมีสติไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะดาวพระอาทิตย์มากุม ตัวท่านอยู่ในลักษณะแบบนี้เป็นดาวแห่งความร้อนในด้านดีคือจะเสริมพละกำลังอำนาจของท่านให้ท่านมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นมองได้ดีขึ้นและจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงด้วยถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังเมื่อดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพระพุธได้โคจรทับตัวท่านจะส่งผลให้ท่านอาจจะต้องได้รับผิดชอบงานหลายอย่างเป็นงานที่ทำแทนคนอื่นหรือมีการรับผิดชอบแทนคนอื่นหรือได้ทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยและท่านใดที่อยู่ในช่วงของการสร้างผลงานถือว่าเป็นช่วงที่ดีเพราะท่านจะสามารถโชว์ศักยภาพของท่านให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นความสามารถของท่านด้วย บางท่านผลงานของท่านเข้าตากรรมการก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยแต่การที่ดาวพระพุธคือดาวการงานของท่านโคจรวิกลคติคือพักองศาเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปก็จะทำให้งานของท่านอาจจะมีการล่าช้าหรือจุกจิกบ้างอาจจะมีงานเก่าที่เคยทำมาแล้วเอากลับมาทำใหม่ด้วยทางด้านเจ้าของกิจการให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารของท่านเพราะฉะนั้นงานสำคัญสำคัญก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูลงมือทำด้วยตัวเองจะดีที่สุด และสิ่งที่จะต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีธนูคือให้ระวังคนอายุน้อยหรือตำแหน่งน้อยกว่าท่านจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านด้วย แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านได้เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่ยังรักและเอ็นดูท่านอยู่เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะต้องทำตัวให้ดี รับรองว่าท่านจะมีความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนทางด้านความรักคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจคนหน้าตาดีบุคลิกดีมีความสัมพันธ์กับท่านด้วยและค่อนข้างจะเข้ากันได้ดีด้วยแต่ท่านต้องระวังในเรื่องของรักแทรกรักซ้อนด้วย หรืออาจจะมาจากตัวท่านเองหรือคนที่ท่านคบอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ ก็ขอให้ท่านศึกษาดูใจกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วคู่ครองของท่านอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนหรือไม่คงที่ท่านอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันหรือปรึกษากันพูดคุยกันให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นก็ขอให้ท่านประคับประคองกันก็จะสามารถผ่านไปได้หรือบางท่านที่มุ่งมั่นกับการทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับคู่ของท่านก็ขอให้ท่านแบ่งเวลาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของท่านดีขึ้นด้วย สำหรับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการมีความสุขตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ